สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับคลิปตอนนี้จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เป็นเครื่องวัดสัญญาณยี่ห้อนี้นะครับ SATLINK นะครับ ดับเบิลยู เอส หกเก้าสามสาม นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ PATANA นะครับครั้งแรกนะครับควรจะเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จเข้าไปให้เต็มก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีสายกรองตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่มือหนึ่งอันนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ปุ่มชาร์จจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับ อันนี้จะมีไฟด้วยนะครับ สามารถกดไฟตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเลขความแรงสัญญาณนะครับ คุณภาพสัญญาณครับ ดูที่นี่ก็ได้นะครับ ดูที่จอก็ได้นะครับ การใช้งานตอนแรกยังไม่ต้องต่อกับจานดาวเทียมก็ได้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นก่อนนะครับ ทุกครั้ง ป้องกันการช็อตนะครับของสายต่างๆนะครับ ถ้าเสียบไปแล้วเครื่องดับแปลว่าสายหรือว่า LNB เราช็อตอยู่นะครับ ก็กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ เมนูก็จะมีนี่นะครับ มีหกไอคอนนี่นะครับ การวัดสัญญาณ อันนี้การตั้งค่าต่างๆนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนภาษาอะไร อยู่ในนี้นะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ปิดเสียงได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่ามันหนวกหูผมก็เลยปิดเสียงตรงนี้ไว้ อยากให้มันดังตีดก็เปิดตรงนี้นะครับ นี่เป็นหน้า การตั้งค่าระบบนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ ที พี นะครับ แล้วก็การจัดการดาวเทียมนะ ถ้าหากจะวัด สัญญาณก็มาตรงนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ดาวเทียมสามารถเปลี่ยนได้ที่นี่นะครับ กดไปทางขวานะครับ กดทางขวาตรง นี่นะครับ สามารถเลือกดาวเทียมได้นะครับ ที่วัดประจำอันนี้เป็นดาวเทียมไทยคม สี่แบนนะครับ เราจะใช้แค่สองตัวนี้นะครับ อย่างอื่นยังไม่ต้องไปเล่นมันนะครับ มันเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ เค ยู หมายเลขสองครับ C band หมายเลขหนึ่ง สมมุติว่าเราจะวัด C band แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ข้อมูลนี้ก็จะเป็นระบบ C band นะครับ LNB ถูกต้องตามนี้นะครับ ส่วน ค่าที่เราต้องการนะครับ ที่จะวัดนะครับ ให้กดเลื่อนลงนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกล่อง psi แนะนำให้เป็น สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับ แต่ค่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าเป็นกล่อง psi เขาจะ โอ ที เอ ที่ สี่หนึ่งสองศูนย์ กดทางขวานะครับ กดปุ๊บ นี่ครับ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ครับ เป็น ที พี หมายเลขสองนะครับ เราจะเอาค่านี้ไปในการปรับดาวเทียมนะครับ ครั้งแรกครับผม เพื่อให้ โอ ที เอ ได้ กดโอเคนะครับ นี่ครับ จะขึ้นตามนี้นะครับ ตัวเลขต้องได้ตามนี้นะครับ Polarize ต้องเป็นตัว S นะครับ Symbol Rate สามหมื่น ครับผม นี่ดาวเทียมตรงนี้ ค่าที่เราจะดูก็คือตัว Q นะครับ S ความแรงนะครับ ดูตัว Q แล้วก็ตัว เอส เอ็น นี่นะครับ ที่สำคัญนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อจานดาวเทียมเข้ามานะครับผม นี่ใส่ที่หลังครับ ไม่ต้องไปใส่ก่อนนะครับ ใส่ก่อนถ้ามันช็อตอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าจานปกติมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ความแรง หกสิบห้า ครับผม คุณภาพของ ที พี นี้จานผมขนาด แปด ฟุตก็ได้ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตัว เอส เอ็น สิบสี่จุดสาม นะครับ ให้มากที่สุดยิ่งดีนะครับตัวนี้ ที่สำคัญต้องตัวนี้ขึ้นนะครับ จานครั้งแรกตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หรืออะไรเนี่ยครับ แล้วก็ปรับหน้าจานให้ตัวนี้ขึ้นสูงสุดครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ หรือว่าอีกอันนึงก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ จะเป็นค่าเดียวกันครับ สามารถดูที่จอก็ได้ครับ อันนี้จะไม่มีภาพนะครับ เราตรวจเช็คสัญญาณเฉยๆครับ ภาพดูที่กล่องเลยนะครับ แล้วก็ต่อกับกล่องดาวเทียมนะครับ อันนี้ให้เช็คอันนี้ให้มันได้ก็โอเคผ่านแล้วนะครับ อันนี้เป็นระบบสี่แบนนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าตั้งเสียงไว้มันก็จะดังตีดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมปิดไว้ อันนี้เปิดไฟ นี่จะเป็นแนวฮอนะครับ ตัว H นะครับ ไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ ดาวเทียมไทยคมตรงนี้มีแต่ transponder ทางตัว S เท่านั้นนะครับ ล็อกมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ยี่สิบสอง เค on อยู่นะครับ ตอนนี้ที่ส่งเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าตัวนี้ล็อกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะลองระบบ เค ยู Band ดูนะครับ กดเลื่อนขึ้นนะครับ นี่มาตรงนี้ แล้วกดไปทางขวาครับ สมมติว่าเราจะตั้งจานทึบเล็กนะครับ นี่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ หมายเลขสอง กดโอเคเข้าไปเลย ปุ๊บ กดโอเคเข้าไปครับ นี่ มันก็ค่าพวกนี้จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้กับโปรแกรมมาแล้วก็ความถี่ที่ โอ ที เอ กันประจำเลยก็จะเป็น หนึ่งสองหกแปดเจ็ด นะครับ หลายค่ายก็จะใช้ค่านี้นะครับ เราก็ต่อจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band เข้ามาครับ อันนี้เป็น สี่ แบนด์มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจาน เค ยู Band นะครับ ก็จะต่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ นี่ต่อสายจานมาแล้วนะครับ นี่เป็นระบบ เค ยู Band ก็ใช้ความถี่นี้นะครับ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด นะครับ Symbol Rate สามหมื่น Polarity ก็เป็นตัว V นะครับ ตัว V มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นตรงนี้ นี่ดาวเทียมไทยคมหกนะครับ ดาวเทียมตรงนี้ หกกับแปดนะครับ เราก็ปรับหน้าจานให้ตัวนี้ขึ้นครับ นี่ให้ได้ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสิบขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ล็อกจานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ต่อ กล่องดาวเทียมเข้าไปเพื่อ โอ ที เอ ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นระบบ เค ยู Band ครับ สามารถเปลี่ยนความถี่ตรงนี้ได้นะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ก็จะมี ที่ใช้ประจำก็ หนึ่งสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ตัวนี้จะเป็นของ psi นะครับ ส่วนแนวแนวฮอเขาสามารถตรวจเช็คได้เช่นกันนะครับ ก็มาหมายเลขสามนะครับ เราจะเช็คสัญญาณด้านฮอนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวฮอไฟตรงนี้จะขึ้นตรงนี้นะครับ ความถี่นี้นะครับ เป็น ก็จะได้สัญญาณประมาณ เจ็ดสิบสาม นะครับ เราก็ ลองปรับตรง lnb นะครับ ตรงขั้วครับ บิดขึ้นลงนิดนึงนะครับ ให้ได้ตัวนี้ balance กับตัวแนว ฝั่งเวอร์ตะกี้นะครับ ให้ได้ทั้งสองแนวนะครับ สำหรับคลิปแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องวัด SATLINK ครับ ดับเบิลยู เอช หกเก้าสามสาม ก็ได้จบแล้วครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ สำหรับพี่ๆช่างนะครับ ที่จะใช้ในการปรับสัญญาณครับผม หรือว่า ท่าน ลูกค้าทั่วไปนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน วันเสาร์หน้าหนึ่งทุ่มตรงครับ สวัสดีครับ